มันบ่ได้เอาบาตรมานำมัน
สาธุ สาธุ ใส่บาตรแล้วนั่นเนาะค่ะ
ไปยัง ไล่ไป
ไปหัดใส่บาตรแล้วแล้ว บ่มีผู้ถ่ายรูปให้ สาธุ เจ๊แดงถ่ายใส่แล้วล่ะเด้อค่ะเด้อ บ่ได้ถ่าย บ่มีผู้ใดถ่ายให้ สาธุค่ะท่านผู้ชม ขอให้ท่านผู้ชมได้บุญกุศลด้วยกันในครั้งนี้นะคะนะ พระ 10 รูป อ๋อ พระมี 10 รูปค่ะ แต่ว่ารับกฐินห้ารูป อีกห้ารูปบ่ได้โอลงมาบิณฑบาตนำ ปู่วัดป่าพุทธรักษาวิมุตตารามค่ะท่านผู้ชม ภายในบริเวณงาน เดือนสกาวก็โรงทานก๋วยเตี๋ยวค่ะ เหมาก๋วยเตี๋ยวมา
ฟังว่าเดี๋ยวบ่ทัน
บ่ เก็บบ่ทันนี่
ครับ ค่ำๆ ไปตลาด เดี๋ยวเขาตลาดเขาติดไหว้แล้ว
ต่างคนต่างยากงานเนาะ
โอ้ย บอก
โอ้ ก๋วยเตี๋ยวมันจะแซ่บ
ว่าวันที่ 1 เพิ่นว่า
บ่ ขึ้นชื่อลือซ่าในบ้านหนองหลวงเนาะ ก๋วยเตี๋ยวปอกๆ แซ่บเด้อค่ะท่านผู้ชม
เป็นของพระ
เดือนสกาว
ปูตายไปแล้วครับ
นะ เดี๋ยวต้องยกถวายปู่เนาะค่ะเนาะ
ถวายปู่เรียบร้อยเนาะ ถวายปู่เด้อ
ค่ะ ถวายปู่ก่อน
ปู่ก่อนเลย
ปู่ฉันก่อน เฮาก็จังแจกเนาะค่ะ ขอบคุณมากๆ เด้อค่ะ ต้นเงินชาวบ้านเพิ่น อาหารการกินสิถวายปู่ ฉันข้าวในบาตร ส่วนเงินของเจ๊แดงก็สิใส่ในพานเนาะค่ะ ได้ 60,000 60,000 เงิน FC ได้ 51,000 เนาะ ได้เงิน FC ได้ 50,000 ได้ 51,000 กว่าบาท ของเจ๊แดงสมทบไป ให้เป็นเงิน 60,000 พอดี แล้วก็เดือนสกาวมาสมทบอีกเนาะค่ะ FC โอ้ อ่านรายชื่อก่อนซั่น คุณเย็นจิต 200 ได้ แม่ก็อ่านทุกคลิปเลยเด้อ มันบ่แม่น มันไม่ใช่ บ่แม่น มันไม่ใช่ มันไม่ใช่ข้อนั้น ก็บอกเบอร์บัญชีแล้วก็อ่านอย่างโจ่งแจ้งนะ โดน ของแม่ก็บอกเบอร์บัญชี แต่ก็บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยังค่ะท่านผู้ชม เนาะ ท่านผู้ชมห่วงเฮา ย่านโดนทำโทษ มันไม่ใช่เลย การที่คุณจะโดนทำโทษนี่คือ ไอ้ภาพที่เฮาเขียนหวยคำนวณหรือในคลิปน่ะ มีแต่ตัวเลขเขียน เขียน เขียน แม่นเอาไป เออแล้ว บ่เขาเรียอะไรบริจาคอิหยังเบิกบ่บัญชีนำในขณะเขียนนั่นน่ะนั่นมันผิด
เขาน่าสิเบิ่งอยู่ดอก
คือจังเฮ็ดเฮาปูทองคำน่ะ มีลงคลิปได้แต่ไม่มีโฆษณาเขาก็เลยไม่ทำ เออมันมีโฆษณาแล้วจะทำไปอะไร ก็ต้องเปิดช่องใหม่ใช่ไหมล่ะ เออ ลงได้ แล้วก็แต่ว่าไม่มีโฆษณาเขาจะปิดโฆษณาเราอยู่เดือนหนึ่งประมาณนั้นล่ะ อะไรคะ เอาบุญโอ้ยแห้งแล้วจ้ะมือเกิดขึ้น
มันลงนี่
ค่ะท่านผู้ชม ภาพในงาน ท่านผู้ชมก็ร่วมมา คุณเย็นจิต200 บาท คุณศิวภาพ 1,000 บาท คุณอัมพร300 บาท คุณพงศิริ100 บาท คุณวันเพ็ญ100 บาท คุณกมลทิพย์400 บาท คุณวาด500 บาท คุณกมลวัน200 บาท คุณประภา200 บาท คุณวิศรา350 บาท คุณณัฐมนต์ นะคะ แล้วก็คุณมะลิ 1,000 บาท คุณสีบ1,000 บาท คุณอีหยัง500 บาทนี่นะ
ตั้งใจ อัญชลี
อันทา อภิวาท เดือนสกาวก็ได้ถวายก๋วยเตี๋ยวไปแล้วเนาะลืมถ่ายรูปว่ามีผู้ถ่ายเฮาก็พากันอันนั้นฮะ ถ่ายแล้วถ่ายแล้วก๋วยเตี๋ยวนี่ เฮาก็ถวายปู่ไปแล้วเด้อค่ะ แต่ว่า บ่มีไผถ่ายรูปให้ก็เลยบ่ได้เห็นเนาะ พระหัตถ์ไปถวายน้ำปู่เนาะค่ะ ถวายภัตตาหารแล้วก็ถวายน้ำ โมทนาสาธุนำกันค่ะท่านผู้ชมสาธุสาธุ สาธุ เอาไปยกอาหาร พระหัตถ์มีหน้าที่ยกอาหารเข้าครัวหลังจากถวายปู่แล้วนะคะ พระเอกยังบ่ทันได้มาสงสัยตอนถวายกฐินพุ่นล่ะ วางใดเกาะเคลียร์
โอ้หนูฝันเห็นยากับเดือนสกาวพากันมาหา
เอาเปิดปาก ได้อยู่ดอก
ฝันเห็นยานี่แหละ
เออ
กับเดือนสกาว
บ่
อันเดือนสกาวก็อุ้มปอเปียมา
เออ
ปอเปียมาอันพากันไปทำบุญอีหยังบุ
อืม
คนก็หลายหลาย
อื ม
หนูก็เลยว่าเอ้าสงสัยยาแดงกับเดือนสกาวจะถือ เลขแล้วหนูว่าจั่งซี้
อืม
บัดนี้เมื่อคืนก็มาฝันเห็น หลวงพี่ หลวงพี่ก็เลยอัน หอบแหวนเงินไหม
บ่
แหวนเงินมาให้หนู
อุ้ยขนคิงลุก
กับลูกปัดหนูก็ทั้งโกยเอาโกยเอาทั้งอมใส่ปาก
เลขเพิ่นสิเข้าบ่ เลขเพิ่น
ทั้งโกยเอาเป็นลูกปัดเฮียแหมเป็นลูกกลมๆแม่ย่า
อ๋อ
บัดนี้เอาเนาะว่าอันหลวงพี่ราคาจักบาทนี่
อืม
เพิ่นได้ว่าเอานำ70 บาท
โอ้
เพิ่นว่าจั่งซี้
สาธุ
หนูเลยว่าเอ้าหนูฝันที่เกี่ยวจั่งซี้ย่าแดงจะมักถูกหวยกับเดือนสกาวเด้อ คือหนูฝันว่าอันน้ำแหม
อืม
ที่เห็นน้ำมาทางเฮียนย่าล่ะ
ฝันเห็นน้ำอีกแล้วเออ
ทะลักออกมานี่ย่านแม่นถือเมือดบ้านอยู่
เออ
คันแม่นออกตัวนี้จ้ะ
บ่ โอ้สิพาคนถือเบิดบ้านนี่นี่
นั่นล่ะหนูก็เลยว่าเอ้าฝันเห็นยามใด มักออก
อืม
งวดนั้นหนูก็ฝันเห็นน้ำ
เรียกหลวงพี่เพิ่นก็
ถือคักแล้วหนูว่า
เรียกหลวงพี่เพิ่น 740 กับ 74
จ้ะ หนูก็ฝันเมื่อคืนนั่น
อ๋อ
หนูก็เลยนอนแล้วก็ เออ ถ้าแม่นจะนั่น ขอให้ฝันดีเด้อ ฝันคืองวดนั้นล่ะ หนูว่าแม่นอีหลี หนูก็เลยว่า โอ้ย ว่า
โอ้ รวยรวยค่ะท่านผู้ชม ฝันดี สิถืกเลขไปนำกันอีกแล้วล่ะ คันแม่นเนาะ เอาไปเข้าแถวกินก๋วยเตี๋ยว
ไปกินก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยว เข้าแถวกินก๋วยเตี๋ยว เอาท่านผู้ชม ไว้เนาะ ร่ำรวย ร่ำรวย โชคดี พุ่นไอศกรีมอยู่พุ่น ก๋วยเตี๋ยวเดือนสกาว เจ๊แดงพหัส
ก๋วยเตี๋ยวบ่กิน
เข้าแถวพุ่นไอศกรีม
บ่อยาก
พุ่นโรงครัว ไปตักโรงครัว อ่ะ พระเอกหัวตะมา
เสียงหน้ากับพาเพิ่นไปอยู่
เออ กราบสวัสดีท่านนายก อบจ. นะ สกลนคร ชื่อเพิ่นชื่ออะไรเนี่ย
ฉลอง
ฉลอง สุวรรณโคตรนะคะ รองนายก อบจ. แล้วก็ อบจ. กราบเรียนเชิญท่านทั้งหมดละค่ะ เจ๊แดงจำชื่อไว้เนาะ แล้วก็กราบเรียนชาวบ้านบากของเฮา เจ๊แดงจะแจ้งให้ทราบว่า เงินกฐินสายเจ๊แดงสายเอฟซีที่ร่วมทำบุญมาน่ะ ได้ 51,068 บาทนะ 56,000 51,068 บาท เจ๊แดงก็เลยเพิ่มเติมใส่เป็น 60,000 ถ้วนเนาะ เพิ่มเติมใส่ แล้วก็เอฟซีพหัส 2,000 บาท เอฟซีเดือนสกาว 6,000
ปกติแล้วนี่ 500 5,700
6,000 5,700 กว่าบาท เดือนสกาวเพิ่มเติมเนาะ
90 บาท
เอฟซีพหัสก็ได้ 1,700 พหัสก็เพิ่มเติมไปเต็ม 2,000
เป็น 3,000
รวมเป็นเงินของอยู่ในนี้ทั้งหมดก็ 66,000 บาทค่ะ จะได้ร่วมใส่ซองถวายปู่ แล้วก็สิถวายปู่ ถวายแก่คณะสงฆ์ชาวบ้านบากเนาะค่ะเนาะ แล้วก็เงินสำหรับเงินส่วนพี่น้องชาวบ้านของเฮาก็ให้เพิ่นกับคณะกรรมการชี้แจงเองเนาะค่ะเนาะ อันนี้เฉพาะเงินเอฟซีแล้วก็สายบุญเจ๊แดงเนาะค่ะเนาะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมผู้อยู่ทางบ้านร่ำรวยถูกหวยไปนำกันวันที่ 1 นี้ ถ้ารอรับลุ้นเลขท้าย ขอโทษขออภัยค่ะ ขอโทษมันลืมข้าว นะคะ
3 ล้านเปอร์เซ็นต์
FC เนาะก็ขอขอบคุณค่ะค่ะ
ให้บ้านเฮา มาอยากให้บ้านเฮามาในวันนี้กล่อง
เออ
9,660 บาทนี่กล่องนี่
กล่องไหน
อ๋อค่ะ ร่วมกันออกเงิน
อันนี้เงินชาวบ้าน
เงินชาวบ้านร่วมบริจาค 27,206 บาทนะคะ
แล้วก็เงินกองกฐิน
แล้วก็เงินกองกฐิน 9,000
660 บาท
660 บาท
ที่มันเหลือคือเขาต่อยอด
นะ ที่เหลือก็ต่อยอดรวมกันทั้งหมดเลย บ่ต้องไล่เนาะ เดี๋ยวมอบให้
เอา มันคือลงแบบนี้วะ
เนาะค่ะท่านผู้ชม มอบหน้าที่ให้กรรมการเพิ่นเนาะแบบนี้เนาะ
ของเฮาเท่าไหร่เกาะ 60,000 ถ้วน เอ้า
66,000
เอ้า มันคือเป็น 60 บาทนี่
นะ ใส่ เงียบๆ เงียบๆ ไปถวาย ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธัง สะระณัง คัจฉามิ
อิมัง ภันเต สะปะริวารัง กะฐินะทุสสัง สังฆัสสะ โอโณชะยามะ สาธุโน ภันเต อิมัง สะปะริวารัง กะฐินะ จีวะระทุสสัง ปะฏิคคัณหาตุ ปะฏิคคัณเหตวา จะ อิมินา ทุสเสนะ กะฐินัง อัฏฐาริตุง อัมหากัง ทีฆะรัตตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่ท่านพระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่ท่านพระภิกษุ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ผ้ากฐินจีวร
ผ้ากฐินจีวร
กับทั้งเครื่องบริวารทั้งหลายเหล่านี้
กับทั้งเครื่องบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่ท่านพระภิกษุสงฆ์
แด่ท่านพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
ผ้ากฐินจีวร
ผ้ากฐินจีวร
กับทั้งเครื่องบริวารทั้งหลายเหล่านี้
กับทั้งเครื่องบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ท่านรับแล้ว
รับแล้ว
ขอจงกรานกฐินด้วยผ้านี้เทอญ
จงกรานกฐินด้วย
เพื่อประโยชน์ และความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
สิ้นกาลนานเทอญ
สิ้นกาลนานเทอญ
สาธุ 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 อนุโมทามิ
สาธุค่ะ สาธุ สาธุ สาธุค่ะ อันคือเงินเอฟซีกับ เจ้แดงเนาะ อันเงินชาวบ้านเพิ่นก็กำลังนับอยู่ รวมยอดกฐินสิได้เท่าใด ปลายมันนำไปซื้อเลขเนาะค่ะ <laughs> ลุ้นเลข เพิ่นกำลังนับอยู่ ส่วนของคณะกรรมการ
เป็นสบง จีวร แล้วก็ผืนหนึ่ง เป็นฉะนั้นก็ฝากญาติโยมพ่อแม่พี่น้องก็ระวังไปไหนมาไส ช่วงนี้โรคก็ระบาดอยู่ แมสมาใส่